สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเสียงที่ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาได้มากพอสมควรนะครับกับเจ้าคันข้างๆผมนี้ ดูแค่สีก็ต้องบอกแล้วว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ ซึ่ง MG5 นะครับห่างหายจากตลาดเมืองไทยนะครับไปกว่า 6 ปีนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเขากลับมาทำตลาดในเมืองไทยอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าหลาย ๆ ท่านมองเห็นนะครับเจ้า MG5 นะครับก็ถือว่าเป็นรถในกลุ่มของ B segment นะครับ แต่ขนาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าข้ามไปคาบเกี่ยวกับกลุ่มที่เป็น C segment นะครับ ในส่วนของอื่น ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนดีกว่า ว่า MG5 ใหม่เนี่ยภายนอกเนี่ยมันมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจบ้างดีกว่าอ่ะมาดูกันที่ง่าย ๆ ก่อนเลยนะครับ กับกระจังหน้านะครับที่เป็นรูปทรงที่เป็น 3 มิตินะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับ กับโลโก้ MG ที่ใหญ่โตมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของสเกิร์ตชายล่างนะครับ ก็มีที่ดักลมให้รวมถึง ตอนแรกผมก็แปลกใจอยู่ว่ามันคืออะไร แต่จริงๆก็คือมันเป็นส่วนที่ ดักลมเข้าไปนะครับ เพื่อไประบายความร้อนข้างในห้องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็น LED projector นะครับ ก็คือ Seg Light Technology นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้นะครับ ก็รูปทรงก็สวยงามนะครับมากขึ้นนะครับ จากถ้าใครเป็นเจ้าของ MG5 ตัวเก่าอยู่นะครับ เห็นตัวนี้รับรองขายทิ้งซื้อใหม่แน่สเกิร์ตหรือสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากนะครับ รวมถึงในส่วนของเส้นสายต่างๆนะครับ ในบนฝากระโปรงนะครับ ถ้ามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือเขามีเหลี่ยมมีสัน กันพอสมควรนะครับ แล้วก็เส้นสายนี้ก็เป็นเส้นสายที่ มองเห็นได้ชัดนะครับ อ่ะมาด้านข้างด้านข้างนะครับ ก็ให้แม็กมาที่ขอบ 17 นะครับ 215 50 17 นะครับ ก็ซึ่งเป็นลายใบพัด 5 ก้านนะครับ อันนี้ก็ถ้าดูก็จริงๆก็เข้ากับตัวรถกันพอสมควรนะครับแล้วก็มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ตามสมัยนิยมตอนเดี๋ยวนี้ก็คือมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างครับ รวมถึงไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับในนี้ก็มาอยู่ที่ด้านข้างของกระจกเยอะ อันนี้ดีนะครับ เพราะสำหรับคนที่อยู่ในมุมอับจริง ๆ ไม่สามารถมองเห็นก็มองเห็นได้ชัดเจน รวมถึงมีความยื่นออกมาจากกระจกข้างกันพอสมควรก็ทำให้ด้านหลังก็สามารถเห็นไฟเลี้ยวได้นะครับ ว่าเราจะเลี้ยวนะครับ แล้วก็ที่กระจกข้างก็มี blind spot มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนกุญแจนะครับที่จะใช้เข้าออกรถนะครับ ตัว MG5 ใหม่นะครับเขาพัฒนามากขึ้นนะครับ ก็ใช้เป็น key ดิจิตอลนะครับ โดยคุณไม่ต้องพกกุญแจ ก็คือในระบบของ iSmart เนี่ยก็จะใส่เป็น key ดิจิตอลไปให้ด้วยก็คือจะอยู่ในระบบโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ พอเราเดินออกจากรถหรือเดินเข้ามาใกล้รถ พอสัญญาณบลูทูธที่จับกับรถได้นะครับ มันก็จะเปิดล็อกให้นะครับ แล้วก็ปิดล็อกให้นะครับ รวมถึงเราก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับดับเครื่องได้ขับรถออกไปได้โดยไม่ต้องพกกุญแจ นะครับก็คือพกโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็สามารถไปไหนต่อไหนได้เลยนะครับมาที่ด้านบนนะครับก็ใส่มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า MG5 นะครับ ครับแล้วในส่วนของกระจกขอบกระจกนะครับก็มีแทรกด้วยโครเมียมนะครับก็ทำให้มีการตัดในส่วนของสีสันต่างๆให้มันดู หรูดู smart มากขึ้นนะครับส่วนกรอบตรงอื่นก็จะใช้เป็นยางนะครับที่เป็นสีดำนะครับมาไล่จากข้างๆมาเรื่อยๆได้เห็นเส้นสายนะครับที่ต้องบอกว่าเห็นเส้นสายที่คมชัดมากนะครับแล้วก็มี curve มีเหลี่ยมสันที่ ชัดเจนนะครับก็ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้านะครับมาจนถึงท้ายรถนะครับจนถึง ไฟท้ายนะครับยางด้านหลังนะครับก็จะเป็นไซส์เดียวกับด้านหน้านะครับก็คือเป็นขอบ17นะครับ215 50นะครับ ลายก็เป็นลายเดียวกันนะครับก็คือใบพัด5ก้านนะครับมาดูด้านท้ายกันนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห มีความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับรวมถึงนะครับถ้ามองง่ายๆเลยสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับก็จะมี diffuser ใส่มาให้ด้วยนะครับทำให้ดูถึงความเป็นสปอร์ตนะครับรวมถึงไฟเบรกดวงที่3นะครับก็อยู่ที่ diffuser ด้านล่างนะครับให้ถึงความว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยเหมือนรถแข่งเลยนะครับแต่น่าเสียดายนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็เป็นแค่ ท่อหลอกเท่านั้นนะครับก็จะมีท่อเสียอยู่ข้างเดียวด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะครับมีกล้อง360องศามาให้นะครับแล้วในส่วนของไฟ ก็เป็น LED นะครับแล้วก็มี texture ของไฟมี tube ให้ก็เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับแล้วก็มีไฟ ถอยหลังมาให้นะครับมีทับทิมมาให้นะครับ แล้วรวมถึงเส้นสายต่างๆนะครับก็ทำให้ดูถึงความโฉบเฉี่ยวและความเป็นสปอร์ตในส่วนของฝาท้ายนะครับอันนี้ผมชอบ เหมือนเป็นฝาท้ายอัตโนมัติเลยแต่จริงๆเขามีแค่เหมือนตัวเป็นสปริงนะครับยึดระหว่างซ้ายกับขวาครับว่าเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดเด้งให้เองอัตโนมัตินะครับก็สะดวกสบายนะครับสำหรับคนที่ซื้อของมานะครับแค่กดเปิดฝาท้ายปุ๊บมันก็จะเด้งให้เลยโดยเราไม่ต้องมาคอยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า นี่ครับความลึกของฝาท้าย นี่สุดมือผมเลยนะเนี่ย สุดมือผมเลยนะลึกมากนะครับต้องบอกว่า พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างมากจริงๆแล้วก็ตัวพนักพิงของเบาะหลังนะครับก็สามารถพับได้ 100% นะครับ แล้วก็ ยางอะไหล่ไม่มีนะครับก็จะมีชุดซ่อมมาให้นะครับในส่วนของ ซ่อมยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของภายนอกนะครับงั้นเดี๋ยวเราก่อนจะไปชมภายในนะครับเราไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับว่ามีเครื่องยนต์อะไรนะครับที่น่าสนใจเครื่องยนต์ของเจ้า MG5 ใหม่นี้ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ114 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดให้อยู่ที่150 นิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่บล็อกไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ให้กำลังที่กำลังพอดีนะครับก็คืออยู่ที่114 แรงม้านะครับแต่น่าเสียดายเนาะนักยุคสมัยนี้น่าจะมีเทอร์โบลูกเล็กๆไว้ให้หน่อยเพื่อในใช้ ช่วยในการประหยัดน้ำมันด้วยนะถ้ามีเทอร์โบแล้วก็ช่วยในกำลังอัดหรือว่าในการขับขี่ให้สนุกสนานมากขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไรที่ น่าสนใจบ้างดูครับ ครับเราก็มาอยู่กันที่ภายในแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการออกแบบภายในในของ MG5 ใหม่นี่ครับดูเป็นความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งนะครับ พื้นที่นั่งของคนขับนะครับ ก็เป็นการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยหลักในการออกแบบเขาก็คือ Driver Focus Cockpit นะครับ ก็คือในส่วนของจอเนี่ยหันเข้ามารับกับคนขับนะครับ ก็คือทำให้ทุกๆอย่างในการใช้งานก็ง่ายดายมากขึ้นนะครับ ถ้าโดยรถทั่วไปถ้าที่เราเห็นกันก็คือเขาก็จะตรงๆตรงๆกันนะครับ แต่เนี้ยมีการเอียงพื้นที่นิดหน่อยเพื่อให้รับกับคนขับนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานในระบบต่างๆ ได้ง่ายดายมากขึ้น ในส่วนแรกนะครับ เราก็มาดูที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ ก็ซึ่งพวงมาลัยก็สามารถปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถดึงเข้าหาตัวได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction ด้วยนะครับ ด้านซ้ายก็ควบคุมระบบ Entertainment นะครับ ข้างขวา ก็ควบคุมในส่วนของมาตรวัดความเร็วด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นจอ LED นะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ 7 นิ้ว นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ ก็บอก โดยรวมของตัวรถนะครับ บอกถึง torque บอกถึง power นะครับ บอกถึงแรง G นะครับ บอกถึงเบรก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น average ที่เป็น real time นะครับ ว่าขับเท่านี้นะครับ จะน้ำมันนี่จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่เราบอกว่าในการสตาร์ทตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกเดินทาง หรือสตาร์ททุกครั้งที่เราเริ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ รวมถึง มีบอก average ด้วยว่ากี่กิโลเมตรลิตรนะครับ โอเค แล้วก็มีบอกจำนวนแบตเตอรี่นะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็มีการ setting นะครับ เท่านั้น แล้วก็ด้านซ้ายก็จะบอกในส่วนของความเร็วนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นส่วนของวัดรอบนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ LED เช่นกันนะครับ แต่เป็นหน้าจอ LED ที่เป็นขนาดเล็กหน่อย แล้วก็ ก็เรียกว่าการออกแบบของเขาก็ทำให้ดูเหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆ3มิตินะครับ ก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ นะ แล้วก็มาที่หน้าจอที่เป็นระบบ Entertainment กันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจออยู่ ขนาด 10 นิ้วนะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับนี่นะครับ ก็สามารถบอกสภาพอากาศได้นะครับ ก็มี map นะครับ มีเพลง มีควบคุมแอร์นะครับ แล้วก็วิทยุ รวมถึงสามารถ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Android นะครับ ก็จะใช้ในของโปรแกรม ที่เป็น EasyCon นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถที่ใช้เป็น Android Auto ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอกันไปก่อนว่าเขาจะใส่มาให้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดเด่นของเขายังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเพลงออนไลน์เขาก็เชื่อมต่อ True ID ให้ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้อง พก USB ไปเพื่อฟังเพลง หรือว่าเสียบฟังเพลงเลือกเพลงอันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะฟังเพลงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Map นะครับ ก็ เขาเชื่อมเขาบอกว่า sync กับอยู่กับ Agoda แล้วก็ในส่วนของวงในด้วยนะครับ เราก็สามารถหาร้านอาหารโรงแรมของกินต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับคุณขณะที่คุณเดินทางได้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายอ่ะลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ ที่ไว้กดเพื่อขึ้นไปที่หน้าจอนะครับ มันก็จะเป็นง่ายง่ายดายมากขึ้นโดยที่คุณก็ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอปุ๊บพอมันกดฟังก์ชันขึ้นเราก็ไปทำอะไรที่หน้าจอได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในการใช้วัสดุของเขานะครับ ก็มีอยู่ ถ้ามองดูแล้วก็โอ้หลาย texture มากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงคอนโซลหน้าก็จะทำลายเป็น3มิติคล้ายๆ3มิตินะครับ ก็เป็น คล้ายๆเพชรนะครับ เป็นคล้ายๆเพชรนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายโครเมียมนะครับ ที่เป็น ลายออกสีด้านๆหน่อยนะครับ แล้วก็รวมถึง texture ต่างๆเขาก็มีอยู่ อันนี้ก็ขึ้นรูปไปเป็น ลายอีกหนึ่งลายนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดด้านข้างของเบาะนะครับ ก็จะเป็น ลายลักษณะของเดี๋ยวผมขอนับกันนะ1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยมอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าในคันนี้นะครับ ก็มีการออกแบบที่ หลากหลาย ต้องบอกว่าหลากหลายจริงๆ เพราะมีทั้งความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็แทรกด้วยความหรูหรานะครับในส่วนของลายสามมิตินะครับ เรามาดูที่ช่องแอร์ ช่องแอร์ก็เป็นช่องแอร์ที่ sync อยู่กับ sync ของลายที่เป็น ที่คอนโซลนะครับ ก็จะเป็นลายอยู่ 6 เหลี่ยมนะครับ ก็ลงมาอีกนะครับ ก็มีไฟ 12 โวลต์ให้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะครับ ช่องหนึ่งไว้ connect กับโทรศัพท์ อีกช่องหนึ่งก็เป็นในการปล่อยไฟ นะครับอ๋ออีกหนึ่งอย่างเกียร์ของเขานะครับ ก็เป็น CVT 8 Speed นะครับ ก็ ใช้ควบคู่กับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ ในส่วนของ MG5 นะครับ พอลงมานะครับ ก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ มีโฮเบรกให้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบแก้วน้ำให้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง โอ้ อันนี้น่าเสียดาย นะครับ ที่พักแขนดูใหญ่โตมากนะครับ แต่ช่องใส่ของไม่ค่อย ลึกมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ากับขนาดของที่พักแขนนะครับ แล้วในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ที่สามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ ในส่วนของ คนขับนะครับ แล้วส่วนตรงด้านข้างนะครับ ผู้โดยสารด้านข้างก็จะเป็น manual นะครับ ปรับด้วยมือนะครับ ในส่วนของด้านท้ายมีแอร์หลังมาให้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า สะดวกสบายแล้วก็มีช่อง ไว้ใส่ของให้นะครับ มี USB ให้หนึ่งช่องด้วย และช่องนี้ก็คนน่าจะเป็นไว้สำหรับถ้าท่านใดชาร์จก็เอาโทรศัพท์วางไว้ได้นะครับ อ่ะและอีกส่วนหนึ่งน่าจะเป็น signature ของ MG อยู่แล้วนะครับ เพราะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเขาก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ เพื่อ ความร้อนของเราอ๋อไม่ใช่นะครับ เพื่อความหรูหรานะครับของตัวรถนะครับ แต่จริงๆก็ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะในการขับรถเมืองไทยมันร้อนร้อนจริงๆ มีซันรูฟก็ ไม่ได้ช่วยให้มันก็ให้ดูเท่ขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากก็คนที่อยู่สำหรับเมืองไทยก็คงไม่ค่อยได้เปิดใช้กันมากเท่าไหร่นะครับ นอกจากหน้าหนาวจริงๆ หรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าใช้ในเมืองก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเปิดกันเท่าไหร่ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ในส่วนของ MG นะครับเขาก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ นี่ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดกระจกข้างคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ปิดหน้าต่างข้างคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับ
สุดท้ายเดี๋ยวผมจะปิดซันรูฟนะครับฮัลโหล MG
ฉันกำลังรับฟัง
ปิดซันรูฟ นะครับในส่วน ของระบบสั่งการด้วยเสียงของ MG ก็สามารถสั่งการได้หลายๆอย่างนะครับเขาต้องบอกว่าเขาเป็นต้นตำรับแล้วกันในการที่เอาระบบนี้ Voice Control เนี่ยเข้ามาใช้ในเมืองไทยและเข้าเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งจริงๆคนที่เข้าเอามาก่อนก็น่าจะเป็น Ford แต่ตอนนั้น Sync เนี่ยครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องสำเนียง accent ต้องเป๊ะมากๆนะครับในการใช้สั่งงานนะครับแต่ MG เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่เอาภาษาไทยเข้ามาใช้นะครับในส่วนของ Voice Control ครับและนี่นะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับของภายนอกและภายในนะครับส่วนในการทดลองขับหรือว่าสมรรถนะต่างๆของเครื่องยนต์นะครับทั้งช่วงล่างนะครับก็ยังไงก็รอติดตามกันได้ครับทั้งรูปแบบออนไลน์แล้วก็ทางทีวีนะครับในรายการฅ-คนรักรถนะครับส่วนข้างหน้านะครับจะเป็นรถอะไรนะครับหรือจะมีรถอะไรเปิดตัวใหม่ก็ติดตามกันได้นะครับส่วนครั้งนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ